แกรี่เนวิลถามเจ้าของหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนใหม่ของแมนยูไนเต็ด สิบหก ข้อสุดน่าสนใจ หลังจากที่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ตกเป็นข่าวเตรียมคว้าหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากตระกูลเกนเซอร์ด้วยจำนวนเงิน หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์ราว ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ตระกูลเกนเซอร์มีบทบาทในทีมต่อไป แต่อาจเป็นบันไดขั้นแรกของเซอร์แรตคลิฟฟ์ก่อนการเทคโอเวอร์ทีมแบบเต็มตัวในอนาคตตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาดังล่าสุดแกรี่เนวิลตำนานปีศาจแดงตั้งข้อสงสัยถึง สิบหก ข้อถึงดีลดังกล่าวเพื่ออยากทราบถึงความชัดเจนที่แฟนบอลบางส่วนอยากทราบผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า หนึ่ง การกระจายเงินทุนจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เงินสดกำลังถูกถอนออกไปหรือไม่ สอง ตระกูลเกนเซอร์ที่เป็นเจ้าของหุ้นคนไหนบ้างจะออกจากทีม หรือมีบางคนอยู่หรืออยู่ทั้งหมดอำนาจลดลงหรือไม่ สาม ผู้ถือหุ้นรายย่อยในตลาดหลักทรัพย์จะได้อะไรจากเรื่องนี้ สี่ บอร์ดบริหารเปลี่ยนหรือใช้ชุดเดิมในตอนนี้ ห้า บุคลากรด้านฟุตบอลในสนามของทีม นอกจากเฮดโค้ชที่เหลือยังเหมือนเดิมไหม หก บอร์ดบริหารคนไหนมีส่วนตัดสินใจด้านฟุตบอลโดยตรงบ้าง เจ็ด ผู้ซื้อหุ้นส่วนน้อยสามารถจะลดอำนาจตระกูลเกนเซอร์ได้หรือไม่ในอนาคต แปด กับปัญหาการเงินที่เป็นหนี้ดีลดังกล่าวมีผลกระทบอย่างไรกับสโมสรหรือไม่ เก้า ทีมจะรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นหรือไม่สิบดีลนี้จะช่วยชำระหนี้ก้อนเดิมด้วยหรือไม่ สิบเอ็ด โครงสร้างบอร์ดบริหารสโมสรจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สิบสอง วัฒนธรรมแย่ๆในทีมจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สิบสาม สนามรังเหย้าจะสามารถซ่อมไปได้หรือไม่ สิบสี่ สนามซ้อมจะพัฒนาได้หรือไม่ สิบห้า จะมีการลงทุนในพื้นที่รอบข้างรังเหย้าของทีมหรือไม่ หรือจะปล่อยไว้แบบเดิม สิบหก คนที่ถือหุ้นส่วนน้อยจะใช้อะไรในการปรับเปลี่ยนสโมสรในเมื่อผู้ถือหุ้นส่วนมากยังอยู่และสโมสรกำลังย่ำแย่